สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนในร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับรีวิวรถสวย by จูนไลออนคาร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ จูนมีรถตู้พรีเมียมนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ สุดพรีเมียม 11 ที่นั่งนะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ เป็นโฉม Minor Change นะคะ และสำหรับคันนี้จูนบอกเลยว่าออปชันมาแบบจัดเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประตูไฟฟ้านะคะ มาแล้วถึง 3 บานนะคะ มีหลังคาซันรูฟนะคะ และยังไม่พอนะคะ คันนี้นะคะยังมีการอัปเกรดหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ Android นะคะ มาพร้อมกับกล้องรอบคันแล้วด้วยค่ะ และยังไม่พอนะคะ คันนี้นะคะยังมาจัดโปรโมชั่นนะคะ แคมเปญครั้งยิ่งใหญ่นะคะ กับโปรโมชั่นจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุดถึง 30,000 บาทนะคะ ก่อนอื่นนะคะที่จะไปชมคันนี้กันไปชมพรีวิวกันก่อนเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะก็คือ Kia Grand Carnival นะคะ เป็นตัว 2.2 นะคะ SXL รุ่นท็อปสุดนะคะ ปี 2018 นะคะ เป็นตัว Minor Change นะคะ เกียร์ 8 สปีดแล้วนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะ ราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 999,000 บาทนะคะ แต่ยังไม่พอนะคะสำหรับราคานี้นะคะ ได้โปรโมชั่นนะคะ จองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุดถึง 30,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ โอนจองมา 30,000 บาท ลดทันทีไปเลย 30,000 บาทนะคะ เหลือเพียง 969,000 บาทเท่านั้นนะคะ และบอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะ ของแถมนะคะ ของแต่งนะคะมาแบบเยอะมากๆนะคะ แต่เราไม่ได้บวกในราคาขายนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยชมนะคะว่าคันนี้นะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ จะได้ฟังก์ชันและออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวจูนจะพามาชมนะคะ ในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะคะ คันนี้นะคะเป็นโฉม Minor Change นะคะ กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีเทาเงาๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดด้วยคิ้วโครเมียมนะคะ รอบๆนะคะทำให้รถดูสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ มีโลโก้เกียร์นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ และในส่วนของไฟหน้านะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แบบนี้เลยนะคะ คมใสๆดวงใหญ่ๆนะคะ มี Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แต่งด้วยคิ้วโครเมียมสวยมากค่ะ และสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นตัวรถสีขาวนะคะ เป็นสีที่ยอดฮิตและยอดนิยมอีกด้วยนะคะ วันนี้เข้ามาแล้ว และยังเป็นรถบ้านนะคะ มีวัดดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะ และนี่เลยค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ จะได้ล้อแม็กสี two-tone นะคะ ขอบ 18 แล้วนั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะยังได้ยางใหม่นะคะของมิชลินนะคะ ปี 2025 กันเลยนะคะ มูลค่าบอกเลยว่าไม่ถูกแน่นอนค่ะ ลูกค้าออกไปนะคะ สามารถใช้ต่อได้อีกยาวๆเลยนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อเบ้าโช้คนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนั่นเองค่ะ และถัดมานะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้ว และคันนี้ที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ มีการอัปเกรดนะคะ ในส่วนของนี่เลยค่ะ กล้อง 360 องศา หรือกล้องรอบคันมาให้แล้วนะคะ เดิมนะคะ รุ่นนี้ไม่ได้นะคะ และยังมีนะคะ จุดเตือนจุดอับสายตานะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ ฟังก์ชันความปลอดภัยมาแบบเยอะมากๆนะคะ และนี่เลยนะคะ จะได้ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ถึง 3 บานเลยจากโรงงานนะคะ ซ้ายขวาและด้านหลังนั่นเองค่ะ ภายในนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ทั่วห้องผู้โดยสารเลยนะคะ มีหน้าจอนะคะแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจูนพาไปชมนะคะ และสำหรับด้านท้ายนะคะ ดีไซน์สวยค่ะนะคะ มีนะคะไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ กล้องรอบคันนะคะ และยังมีเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะตัว SEL นะคะ ได้ฝาท้ายเปิดปิด ด้วยระบบไฟฟ้านะคะ สะดวกสบายต่อการใช้งานรุ่นท็อปสุดตัว SXL นั่นเองค่ะ เริ่มมาจากคานด้านท้ายกันก่อนเลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะ สติกเกอร์นะคะ จากศูนย์ยังอยู่เลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะน็อตไม่มีขันนะคะ ไม่มีขยับนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ รับประกันว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ 100% ค่ะ ภายในนะคะก็ใหม่มากๆเลยนะคะ ลูกค้าเก่านะคะ ดูแลดีมากๆเลยนะคะนี่นะคะ และเบาะแถวสุดท้ายนะคะ อันนี้นะคะเราพับไว้อยู่นะคะ หากไม่ได้ใช้งานนะคะ ก็สามารถพับเรียบนะคะ เป็นที่วางของเก็บของนะคะ ได้เยอะมากๆเลยนะคะ นี่คันนี้นะคะ ใครที่หานะคะรถครอบครัวนะคะ 11 ที่นั่งอยู่นะคะ ได้ทั้งยางใหม่ออปชั่นเยอะนะคะ ไม่ควรพลาดกับคันนี้เลย และเดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของออปชั่นภายในกันบ้างค่ะ
และนี่นะคะจะเป็นภายในของคันนี้นะคะ สภาพใหม่มากๆ มาพร้อมกับกุญแจ keyless นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 ชุดนะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกนะคะแล้วกดปุ่ม push start นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สามารถใช้ต่อได้อีกยาวๆเลยนะคะ เครื่องยนต์อึดถึกทนแน่นอนนะคะเริ่มมาจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ เบาะด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยสำหรับรุ่นท็อปนะคะ และในส่วนของแผงประตูนะคะ คันนี้ก็ใหม่มากๆเลยนะคะ เป็นสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำสวยมากๆเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่านะคะ สะอาดตามากๆเลย พร้อมใช้งานแน่นอนค่ะ และนี่เลยนะคะที่พลาดไม่ได้นะคะ ลูกค้าเก่านะคะ มีการอัปเกรดหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ Android นะคะของ Alpha นั่นเองค่ะ บอกเลยว่ายี่ห้อนี้นะคะ ไม่ถูกแน่นอนนะคะ ติดตั้งมาพร้อมกับนะคะ กล้อง 360 องศาหรือกล้องรอบคันนะคะออปชันมีเดียมีมาเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเชื่อมต่อนะคะ YouTube นะคะ วิทยุ FM AM นะคะ และยังมีนะคะในส่วนของเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ มีแผนที่นำทางนะคะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มแน่นอนเลยนะคะ และในส่วนของแอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบออโต้แล้วนั่นเองค่ะนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ และตรงนี้นะคะ รุ่นท็อปสุดที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ ระบบชาร์จแบบไร้สายนะคะ คันนี้ก็ได้มาด้วยค่ะ ในส่วนของเกียร์นะคะ จะเป็นโฉม minor change นะคะ ได้เกียร์ออโต้แล้วถึง 8 สปีดนั่นเองค่ะ นี่ออปชันตรงนี้มีอะไรบ้างนะคะ มีอุ่นเบาะนะคะ ร้อนเย็นนะคะ ทั้งสองข้างนะคะ คู่หน้านะคะได้มาแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เลือกความเย็นได้เลยนะคะ มีนะคะออโต้เบรกโฮนะคะ อุ่นพวงมาลัยนะคะ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบเลยค่ะ เลขไมล์คันนี้นะคะ ใช้ไปเพียง 140,000 เท่านั้นนะคะ มีประวัติเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลย ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้เป็นพวงมาลัยหนัง multifunction นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้า และยังมีนะคะ ระบบช่วยในการขับขี่ cruise control มาให้แล้วนะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ จะได้ปุ่ม push start ด้วยนะคะ และนะคะด้านฝั่งคนขับนะคะ จะมี Memory Seat นะคะ ทั้งหมดนะคะให้ถึง 2 ตำแหน่งกันเลยนะคะออปชันฟังก์ชันมาแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ได้ทั้งยางใหม่นะคะ ได้ทั้งหน้าจอ Android พร้อมกล้อง 360 องศา บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ และในส่วนของคู่มือการใช้งานนะคะ เล่มหนาๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ครบทุกเล่มนะคะ ให้กันไปด้วยเลยนะคะ และสำหรับนะคะประวัติเข้าศูนย์นะคะคันนี้ชัดเจนมากเลยนะคะ นี่จูนให้ดูเลยว่า เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะ ไม่มีว่างไม่มีเว้นเลยนะคะ ลูกค้าใหม่นะคะ ออกรถไปนะคะ สามารถเข้าศูนย์ต่อได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งฟังก์ชันที่พลาดไม่ได้รุ่นท็อปสุดนี้เลยค่ะ ก็จะได้นะคะหลังคาซันรูฟนะคะนี่นะคะ ท่านใดนะคะที่ชอบนะคะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ไปหาบรรยากาศดีๆนะคะคันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ และเดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะคะ นี่ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะได้ประตูไฟฟ้ามาแล้วถึง 3 บานกันเลยนะคะ จากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ เบาะทุกตัวนะคะ ทุกตัวเลยจริงๆนะคะคันนี้สภาพใหม่มากๆเลยนะคะ เบาะทุกตัวไม่มีขาดนะคะ ยังแน่นยังตึงนะคะ ใครหานะคะ ใช้งานอยู่คันนี้ก็ดีมากๆเลย ทั้งประวัติดีนะคะ สภาพดีสภาพนางฟ้าเลยก็ว่าได้นะคะ และนะคะรุ่นท็อปสุดนะคะ ก็จะมีหน้าจอนะคะนี่
แบบนี้เลยนะคะทั้งสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวานะคะ บันไดมีเด็กเล็กนะคะคันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ สามารถนะคะเชื่อม HDMI นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ 2 จอนี้นะคะ เล่นแยกได้ด้วยนะคะ เปรียบเสมือนเป็น iPad เลยก็ว่าได้นะคะ เสียงนะคะเราต้องใช้หูฟังนะคะ แยกนะคะ 2 ตัวนี้นะคะ และนี่เลยนะคะฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีนะคะสิ่งสกปรกหรือรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะคะ คันนี้นะคะสภาพสวยมากๆเลยนะคะ ใครที่หาอยู่ต้องรีบต้องไวนะคะ ราคาดีนะคะ ของแถมเยอะนะคะ ได้ยางใบนะคะ ได้กล้องรอบคัน ได้รุ่นท็อปนะคะ มีหลังคาสลูปให้แบบนี้ด้วยนะคะ และยังมาพร้อมกับราคาสุดพิเศษเพียงแค่ 999,000 บาท แต่จอง 30,000 ลดทันทีไปเลย 30,000 เหลือเพียงแค่ 969,000 บาทเท่านั้นนะคะ และเดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ สำหรับห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ก็ใสสะอาดแบบนี้เลยนะคะ ใหม่มากๆค่ะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆรับประกันอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ คันนี้นะคะ สภาพนางฟ้านะคะ ใครที่หาอยู่บอกเลยว่าต้องรีบต้องไวนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวเครื่องยนต์เนี่ย 2,200 ซีซีนะคะ สามารถใช้งานต่อได้เลยยาวๆนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ใครที่หาอยู่ต้องรีบต้องไวเลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ จูนเอามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ มาพร้อมกับนะคะ นี่เลยค่ะ ของแถมของแต่งนะคะ มาแบบเยอะมากๆเลย ได้รุ่นท็อปสุดนะคะโฉม Minor Change เกียร์ออโต้ถึง 8 สปีดกันเลยนะคะ กับนี่เลยค่ะ Kia Grand Carnival นะคะ 2.2 SXL นะคะ รุ่นท็อปสุดปี 2018 นะคะ ราคาวันนี้นะคะ สุดพิเศษเพียงแค่ 999,000 บาทนะคะ จอง 30,000 ลดทันที 30,000 บาทนะคะ เหลือเพียงแค่ 969,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนอยู่เพียงแค่ 16,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ หรือสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะร้านเราฟรี VAT ฟรีค่าโอนให้นะคะ และของแถมอื่นๆนะคะ บอกเลยว่าเยอะมากๆนะคะ ลูกค้านะคะที่ดูคลิปนี้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมานะคะ ที่ร้านมีบริการจัดส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านหรือที่ทำงานกันเลยนะคะ พอผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วยังไม่สะดวกมารับรถอีกนะคะ ที่ร้านก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะคะ ฝากลูกค้านะคะ ไว้พิจารณาอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับรถตู้ 11 ที่นั่งรุ่นท็อปสุดนะคะ ได้นะคะออปชันมาแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ประตูไฟฟ้านะคะถึง 3 บานนะคะ มีหลังคาซันรูฟนะคะ และติดตั้งในส่วนของหน้าจอ Android นะคะของ Alpha นะคะ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ และยังไม่พอนะคะ คันนี้นะคะยังได้ยางใหม่นะคะของมิชลินนะคะ ปีนะคะ 25 กันไปเลยนะคะ สามารถใช้ต่อได้อีกยาวๆนะคะ ซื้อรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ได้ยางใหม่ออปชั่นเยอะนะคะ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากเดินทางเข้ามาดูรถที่หน้าร้านก็ง่ายมากๆเช่นเดียวกันนะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ รถมือ 2 เป็นภาษาไทยนะคะ ปักหมุดไว้ที่ตรงนี้แล้วนะคะ หาง่ายมากๆเลยนะคะร้านเราอยู่ติดกับโลตัสไทรน้อยนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสต์เกตไม่ไกลนะคะ และวันนี้นะคะ จูนพามาชมคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ รบกวนลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะคะ แบบนี้เข้ามาอีกนะคะ และวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ